ผลงานได้มา ละแกงเสื้อหน่อไม้ส้มครับพี่น้องมันนี่ปรากฏงามๆนี่แหละครับ
แกงใส่หน่อไม้ส้มที่เฮ็ดเองจ้ะผักอีตู่อยู่เรือน ก้มหัวด้วยจ้าจ้าใช่
เอ๊ะ
นี่เป็นปลาเนื้ออ่อนมันจะมีความสุกเร็วมากกว่าไปเลย โอ้จะแสบสะพอย
สดพอดีน้ำพอดีตอนเลย เด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมากินแกงปลากด พอดีคันชำนี้
นั่นล่ะ
ผักเลย บาทนี่
มานี่ค่ะ อ๋อหนูกินอยู่เหรอคะ
สวัสดีค่ะ เจอผู้ใหญ่ทำยังไงคะ
สวัสดีค่ะ
เจอผู้ใหญ่ต้องทำยังไงคะ บอกคุณแม่ก่อน เจอผู้ใหญ่ทำยังไง ทำสวยๆ ทำดีๆค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกินต่อก็ได้ สวัสดีแป๊บนึง สวัสดีจ้าสวยๆจ้า ก้มหัวด้วยจ้า สวัสดีค่ะ น้องมารีกำลังกินนั่นขนมก็โยเกิร์ตค่ะพี่น้อง ขนมจืด <laughs> ขนมเล็กน้อยอ่ะขอบคุณจ้ากัน ก้มหัวด้วยจ้า จ้า โอ้ย เอาจ้าก้มหัวทำเนียงจ้า อ่ะหนูก็จ้าก้มหัวจ้า จ้าใช่ อืม นอนเขาจะตื่นจ้ะ <laughs> นอนเว้นรอบแรกเขาก็ตื่นอ่ะ
มื้อนี้นี่ตอนเช้าครับผม แม่เพิ่นเอานมให้ อั่น น้องมะลิกินเรียบร้อยแล้วครับ ต้อมก็บ่รู้ว่าลูกกินนมแล้ว มาเอาให้กินอีกครับผม
ลูกก็กิน
ขี้โผแก่นำปังครับ
อ่ะจิ้ม อ่ะจิ้ม อ่ะอ๋อจะจิ้มตรงนี้ อ่ะจิ้ม จิ้มแล้วก็กินทีนี้
อื มกินโยเกิร์ตกับขนม
เรียกป้าป้านานะ เรียกป้าป้านานะกินด้วย เรียกไงคะ มานะคะ
มะลิก็ได้ใส่สุดสวยแท้ลูก
ชุดสงกรานต์ค่ะ ชุดจากคุณย่าแหม่มค่ะ
สุดจากประเทศญี่ปุ่นบ่นี่ครับไส้
แม่นค่ะ เขาต้องใส่ได้
ปาด ปาดโธ่อีหล่า
ใส่ชุดต่างประเทศเถอะวะ
แซ่บบ่น้อ โอ๊ย
อร่อยไหมคะ อ่ะทำ mini heart ให้ป้าป้านานะทำยังไงอ่ะ mini heart อ่ะอ่ะ mini heart ทำแล้ว
<laughs>
ทำยังไงคะ
เอานิ่งจั่งซั้นบ่แม่นของแท้แล้ว <laughs>
ปวดอือหรือเปล่า mini heart ทำยังไงแต่สัมพันธ์มาทำ mini heart ทำไงคะ ทำยังไง mini heart ทำให้แม่ดูหน่อยค่ะ mini heart เอ้ย
เอ๊ะ มินิฮาร์ทมะลิอาโชว์เขี้ยวแหน่ลูก
ยิ้มโชว์เขี้ยวโยยิ้มโชว์ฟันสวยสิ มีเขี้ยวสองอันพอบ่อยแปรงฟันยากว่าสัน
ครับสวัสดีครับเมื่อเช้านี้สวัสดีป้าเป่า ครับขานถือกล้องยกออกไปยามเบ็ดเมื่อเช้านี่ครับนี่ผลงานได้มา แต่เมื่อเช้ามีได้หลายโตก็ดอดอกครับอันกะปลาที่เหลือเมื่อวานเมื่อเช้าได้จักโตว่าสองถึงสามนี่แหละ อันนี้ส้มเมื่อวานนี่ครับ ละแกงเสื้อหน่อไม้ส้มครับพี่น้องมันนี่ปรากฏงามๆนี่แหละครับ ไปเสื้อเบ็ดเหยื่อหวกเหยื่อลูกกบครับ เสื้อน้ำยังเลาะหน้าพ่อน้อยล่ะครับ เมื่อนี้ก็ละแกงสู่พี่น้องกินแซ่บๆครับเสื้อหน่อไม้ส้มสดฮ้อนๆยามมื้อเที่ยงคืออย่างละคักซั่นดอกอ่ะเดี๋ยวเราไปเฮ็ดโคเสื้อหม้อกันเด้อพี่น้องบาดนี้
นี่จ้า อ่างก่อน อ่างวัตถุดิบก่อนบางอย่างบ่พร้อมกัน ปรากฏนะคะ ปรากฏว่า แกงใส่หน่อไม้ส้มที่เฮ็ดเองจ้าผักอีตูอยู่เฮือน มื้อนี้บ่ได้เสียเงินซื้อเด้อ ยกเว้นซื้อผงชูรสจ้า หน่อไม้ส้ม เฮ็ดตั้งแต่ ปีกาย นี่ขาวจั๊วเหมือนเดิมนะคะ เตรียมตัวถ่าอุดหนุนนะจ้ะเดี๋ยวสิขายเนาะพลอยเนาะ ไปหาหน่อไม้ก่อน <laughs> คิดไว้ว่าสิเฮ็ดหน่อไม้ส้มขายจ้ะ แต่ว่าเบิ่งก่อนว่าสิได้หน่อไม้บ่ นะคะ อันนี้เอื้อยล้างผ่านน้ำเดียวพอเด้อพลอยเพราะว่าเอาหน่อยแล้วมักแบบส้มๆนัวๆอันนี้มื้อนี้สิเฮ็ดยำหอยดองจ้ะ อันนี้พี่แสงเอามาจ้ะพี่แสงมาแพ็คปลาแดก
พี่เสียงทำไมแม่
มาจ้ะ สักอย่างพี่แสงกับแม่แม็กสองคน <laughs> เพิ่นห่อมานำจ้ะก็เลยยำไปให้เพิ่นกิน มีกระเทียม มีบะเขือขืนพลอย ตะไคร้บักพริกหอมแดง ใส่สะระแหน่นิดหน่อยค่ะ แล้วก็มีแม่แม็กได้บวชข้าวโพดมานำจ้ะพี่น้องมื้อนี้อาหารหลากหลาย โอ้เป็นตาแซ่บเถอะพลอย <laughs> เอาข้าวสวยฮ้อนๆมาหาด สิตำบักพริกแกงปลาเด้อจ้าบัดจ้านี่ เผ็ดๆแซ่บๆบักพริกภูเขาได้มาอีกแล้วน้องพลอย <laughs> เอาหน่อยแล้วเอิ้นบักพริกภูเขาเอ่ยก็เอิ้นตามแล้ว คันแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาก็สิเฮ็ดรสจัดๆจักหน่อยจ้ะดับคาว ใส่หม้อ พี่น้องอย่าวางสังสีเด้อหูหมอใส่ <laughs> คือใส่หมักหมอใบนี้เพราะว่ามันห่อนไว้จ้ะ <laughs> แต่ว่าหูมันบ่ดีแล้วก็สร้างมันดอก ใส่ตะไคร้ใส่พริกลงไป ปรุงรสด้วยผงนัวหนึ่งช้อนกรุบๆใส่ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวพอหน่อยซอยเดิมก่อน นี่แล้วจ้าพี่น้องกระปุกละหนึ่งร้อยห้าบาทสนใจสั่งได้นะคะ อันนี้เปิดแล้วค่ะ เปิดกินหลายเติบแล้วก็ยังยังตอนยังน้ำหลายคือเก่า แต่ว่าอันนี้เป็นกระปุกสต๊อกของครอบครัวเรา ใส่ปลาแดกเด้อจ้าใส่ใส่ปลาแดกแต่ว่าคันผู้ใดบ่ใส่ปลาแดกก็ใส่ผงชูรสเกลือน้ำปลาแล้วก็แล้ว งั้นพลอยใส่ปลาแดกบ่
ใส่
เนาะนัว
ทุกเมนู
อือ อ่า เดี๋ยวแบบว่าเกลือก็จะใส่นิดหน่อยก่อนยังบ่ใส่หลายเพราะว่าหน่อไม้ส้มมันมีความเค็มจ้ะ
ดังไฟกำลังติดพี่น้องเห็นนะ
โอ้คนตำแจ่วปรุงจนแล้วแล้วดังไฟติด
เอาอัน นั้นเอาถ่านที่คีบเอาไปไว้เด้อไหน้อยนั้นเอามาซื้อ ดังดีรอบนึงพอได้พี่น้องเฮาดังสามครั้งของถ่านใหม่ เฮาก็จะเก็บมาดังอันนี้ได้ครั้งนึง ก็ดีกว่าเฮาทิมไปครับ ได้ประโยชน์ มันเป็นถ่านม้วนเวลามันเหิงมันก็
โอ้ยเนาะ
แรงถ้าได้ค่ะมันได้เหิงเดี๋ยวพอเราวี่ขึ้น
บ่ ตั้งหม้อจ้า
สาวยันมีเหิงพี่น้อง
โอ้ยไฟบ่แห้งบ่อยากเฮ็ดหยังสู้กินเด้อ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราวี่เฮ้อ มันก็เพิ่งติด
ปลาลายอยู่เติบ
ทำนั้นแหละลูกพอละพอดีพอดี
แม่นบ่พอ
เออพอดีน้ำพอดีตอน เดี๋ยวมันละล้วงน้ำ
หน่อไม้ส้มก็หลายเด้อีกจักหน่อยเด้อ น้ำเดือดแล้วเด้อจ้าพี่น้องน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ปลาลงไปค่ะคอยระวังน้ำเด้อ ใส่ปลาลงไปเลยอันนี้เป็นปลาเนื้ออ่อนมันจะมีความสุกเร็วมากกว่าในระดับหนึ่งเท่ากับจะใส่หน่อไม้ส้มลงไปน้ำเลยจ้ะ หน่อไม้ส้ม สวยๆของเราพร้อมบักพริกลูกโดดจ้ะใส่ไปเลย เด้อพี่น้องแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาเนื้ออ่อนที่สุดค่อยมากินหน่อไม้ส้มบ่ก่อน
พอนี้ว่า
<laughs> เวลาผ่านไป มา
อุ้ยนี่เราพอดีน้ำพอดีตอนเลยลูก เสิร์ฟอีตู้ลงไปบาท
ผักอีตูปลูกเอง
ของเฮา
อะไรก็ได้เนียนค่ะถือฝนลาสัตว์ว่าสัน โอ
ท่านพ้วมีเอา
ย
ตะข่ายดังยำไรก็มีได้กินในนกจอกลำ
มันหมัก
นกจอกก็ยังมักไปอีตู้
อ่ะแล้วพอเอิญพี่น้องมากิน
เด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมากินแกงปลากด
ใส่ลงไปส้ม
เสื้อหน่อไม้ส้มอย่างคักได้หมด
ตอนเที่ยงเอาเอาฝนสิตก
เอาเราปรุงหม้อแล้วได้ป่ะนี่พี่น้อง โอ้ยเรามีล้นบ่ลูก
ลองเบิ่งก่อนเถอะ
เพราะว่าสว่าล้นแน่นอน
มันหล่นกับเบรกไว้
บ่ เฮ้ยเราพอดีวะ
ได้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 
พอดีพอดีกันซ้ำนี่
นั่นละ
ระวังเด้อน้องควายห้ามมันฟง
อย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วแต่ว่าเต็มถาดได้
อุ้ยคักเลยเอ้าบาทนี่โอ้กู
นั่นละโอ้ยแซ่บ
จานมาเสิร์ฟส้มได้แล้วบ่ลูก ไข่ส้มงูเฮา เฮ้ยส้มส้มปลาเฮาตักแล้วบ่
ส้มปลาไปเอามาแม่พอนี่เอา
ปางไปเถอะ
คุณคุณอะไรปางเลี้ยงหลาน
เอาเอาหลาน
โอ้ลืม
เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้ายสิไปเปลี่ยนแล้วจ้ะ
ลืม ลืมว่าเราเอาน้องมะลิ
อันนี้แบ่งใส่สองอันไปเลยค่ะ
ครับพี่น้อง เมื่อวานนี้มี เอฟ ซี ทางยโสธรอำเภอกุดชุมเพิ่นมายามมาเยี่ยมมายาม แต่ก็ลืมซื้อครับ อันพี่อันเบาะซื้อมาทางคอมเมนต์มาทางนั้นก็ได้เด้อครับ ถึงพี่ฝรั่งเพิ่นละ <laughs> ทำพี่น้องเพิ่นมานำเดียวโอ้เมื่อวานเจ็ดแปดคนพอได้ได้ปลาส้มมาฝากขอบคุณหลายๆเด้อครับขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อครับพี่ครับ ลืมซื้อครับ <laughs> ก็เลย เราได้ถามทางนี้แหละทางมัน YouTube นี่แหละ พี่น้องส้มป่า มาจากทางยโสธรพุ่นละครับพี่น้อง ส้มป่าซอย สุดยอดเลย โอ้ยขีบเพิ่นมียาออกพุ่นนะ
เอาเพิ่นมาเป็ดหลัง
เดี๋ยวเด้อ
เอาไป
ฮาดเพิ่นคือเฮ็ดได้ดีแต่ว่าแค้นดีขนาดได้แสงไง
ค่ะสวัสดีจ้า
ครับผม โอ้รถส่งน้ำ <laughs> เพิ่นเอาน้ำมาส่งให้อยู่กินน้ำเขาวงจะได้คู่มือเฮามีได้น้ำสร้างแล้วเพิ่นก็ได้น้ำมาขายให้อยู่ให้กิน
ใส่ โอ้เขาอัดอย่างแน่นเลย เขาอัดคักๆเลย
โอ้อัด อัดแน่นดีขนาดเลยพี่น้องพูดอะ
เขาเอ็ดเองบ่
จังว่าว่าเพิ่นซื้อมาเด้
โอ้
เราได้สิมื้อนี้ละ
เพนเลยนะ จังหวัดเพนนะอุบล
ยโสค่ะ
ยโสไหนนี่ก็ว่าแต่อุบลอุบล
มันหอมกระเทียมขนาดพี่น้องนี่ มาบาทนี้
ไปยโส
เดี๋ยวเอาหลายใหญ่ห่างแล้วบาทนี้ อ่าน้อง
ได้ซ้ำนี่ล่ะ
น้องจอม เพิ่นไปแก้บนว่าขั้น
ดูชิกัน
มีมีติดทหารแล้วซื้อทุเรียนมาสู้กินที่น่ะมามาทุเรียนน้องจอมโอ้ยเป็นอย่างบุญตัวนี้เอ้า เออเจริญรุ่งเรืองเด้อจอม <laughs> มีได้เป็นทหารแล้วก็ไปทำการทำงานบาทนี้
จะมักงานมื้อนี้เด้อหมานเด้อ
นี่เอากินน้ำเดียวเนาะ โอ้เปิดมีฮันในมัดขวานตัวนี้เอาวางตรงนี้กัน ส้มงู
เราเรากินเขา
มามากินข้าวเดี๋ยวได้ไร <laughs> เปิดส้มงูสู้กินก่อน
มาเด้อลูกกินข้าวเด้อ เก็บธัญพืชมาของเรา
นี่อันนี้เป็นส้มงู
เอาเลยข้าวข้าวน้
แต่ว่าได้อาทิตย์นึงแล้วเด้อพี่น้องอันนี้พอน้อยเก็บไว้ในตู้เย็นมันเลยเป็นสีนี้ครับปกติกับขั้นสองสามมื้อเนี่ยโอ้มีต้องห่วงสีสัน วางเสียเนาะ เอาส้มงูเฮา อันนี้จานเป่ามาจากอันนี้เด้อบาน
เอาปลาแซงเอา
นี่เอาซ้อนขึ้นหลายแต่บาน <laughs> มาเฮามาใจฝางบาน โอ้ทิพเขาเฮาเอา มีท่านได้ย้ายไปอยู่ตัวนี้
ตั้งสลายอยู่ที่เขา
มาเด้อนี่
มาได้ครับ
ทุเรียนแก้บนนี่
ทุกคนทุกท่านมาแซ่บๆเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
ทุเรียนทุเรียน
วัฒนารัก
เออกินเฮลานเด้อทุเรียนแก้บน
ทุเรียนแก้บน
น้องจอมมีถือทหารพี่น้องเพิ่นกับไปบนบานเลยโอ้
อาชิมก่อนเด้อพี่น้อง
พอมันนี่แหละครับบน
โอ้พ่อ
บน
พอ
บอกโอ้
บนแนวแซ่บอยู่
ใครอยู่สมบนแนวแซ่บอยู่
บนแนวกินเลยครับ
อืมกรอบกรอบ
นะ เดี๋ยวเพิ่นทดปลาก่อนบัด
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย
อาโถ ลูกโดดบ่แสงนี่
จ้า
อืม
อื
เบิ้งซิมกันนะ
ติดกลางจากหน่อย
ม
ของของพี่ฝรั่ง
อ๋อ
ของคุณพี่ฝรั่งจ้าเราซื้อมาจังได
ขึ้นมาเลยครับ ขึ้นนี่บ่แห้งเต้เต้ของตัง
อัน บอกไปทางคลิปแล้วเพิ่นคอมเมนต์มาบอกนะซั่นเนาะ
แม่นแล้วนั่น
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า คุณพี่
อืมคือแซ่บแต่ว่าโอ้กินภูเขาเนาะ
คุณพี่ยโสเนาะ
อืม
ยโสกุดซุ่ม
พี่บ้านพี่ไผ่
บ้านพี่ไผ่
หอมหน่อไม้ส้มพี่น้องแกงผาเสื้อหน่อไม้
เออ
อันเลยของบ้านพี่ไผ่
ส้มนี่ มีแต่ปลากดล้วนๆ
นี่ นี่
โอ้เอาเอาลองเบิ่งของ
บ้านพี่ไผ่ส่งสะท้อน
แซ่บน้อย
ไอ้ไผ่ไอ้ไผ่
แม่นพี่ไพพงศธร
ไอ้ไผ่ส่งสะท้อนเฮา
มาเด้อคุณแม่พี่ไพกับมากินข้าวนำพ่อน้อยแม่ปางเด้อ
มันจะปลากิน
มันเป็นส้มแล้วล่ะเนาะพี่น้อง
กินล่ะ
ส้มแท้
ส้มพอดีกินละ
ของพี่น้องไอ้ไผ่พงศธร
แม่น
แซ่บๆนั่นเดียวเด้อ
คุณพี่ฝรั่งเศสเด้อเนาะเราอยู่ฝรั่งเศส
หอยดองก็แซ่บ
เสื้อหลุดโดดจังไหมครับพี่น้องแซ่บ
มีแต่ของดองเลย
กินแต่ของดอง
อืม
หนึ่งดองสองดองสามดอง
ส้มพอดีแซ่บเลย
ไปเด้อเบิ่งสดอันนี้เบิ่ง
สี่ดอง
ดีตอนจบก็ได้ดอก
นะ
นั่นละ
ส้มโง่เก็บไว้ได้อาทิตย์นึงครับพี่น้องแต่ว่ามันส้มจะได้สองมื้อก็เลยเอาเข้าตู้เย็นครับ
อืม พอดีกินได้ดีด้วย
อืม ดีแซ่บ
คำมาคิดภูเขา
อืมก็เลี้ยง
ลงได้ฮักล่ะลมเฮาล่ะ
เลยสิเผ็ด
เออละเพชรได้บาดเนี่ย ไม่ได้กินของดองครับ
มันดองคนรุ่น
ครับก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านด้วยครับที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับ มื้อนี้แกงปลากดเสื้อหน่อไม้ส้มปลาไปเซอร์เวสมาครับพี่น้องไปหลายอย่างครับคนแป๊บเดียว ขอบคุณครับผมอาหารอีสานบ้านเฮา
ขอบคุณค่ะ